นี่ สดๆตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแบวอะ ข้างหน้าเป็นตึกชิบูย่า109ที่ว่ากันว่าต้องมาว่างั้นแต่เราก็แบบเฉยๆเนาะเราไม่ได้แบบ
เออไม่มีอะไร
ไม่ค่อยอยากเดินเข้าไปในห้างเท่าไหร่เราต้องการแบบซึมซับบรรยากาศแถวนี้
มันเป็นกล่องเล็กๆ
เรากำลังจะไปสกิชิมะนะคะแต่ตอนนี้เรากำลังเข้ามาอยู่ในตรอกของซับเวย์ ที่นี่นะคะเหมือนเรากำลังแบบเฮ้ย
คือมันเหมือนลุงคนไทยมาก โอ้ยญี่ปุ่นมาก
เฮ้ยตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่
สึกิชิมะ Exit number 7
เมื่อกี้ขึ้นบันไดมาเยอะมากเฮ้ยข้างๆจริงมันมีร้านเยอะมากเลยนะเนี่ยพี่เจนดูนี่เราก็จะเห็นว่ามี ร้านอาหารนิดหน่อยอ่ะ
แบบมันเป็นอะไรที่ยังมี หลงเหลือกลิ่นอายของความเป็น Tokyo ที่แบบสงบอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ชิบูย่าไม่ใช่ฮาราจูกุอะไรเงี้ย
ตอนนี้นะคะเรามากันที่ชินจูกุซึ่งเป็นย่านที่ถือว่าวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่น
เยอะมากแต่ถามว่าตอนนี้เราเห็นวัยรุ่นไหมคะคือเราก็มาเดินเฉยๆ
เฮ้ยจริงๆมันเยอะสองฝั่งเว้ย
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่เมียงดงเอ้ยไม่ใช่ ที่ชินจูกุนะคะไม่ว่าญี่ปุ่น มันของมันหลากหลายกว่ามันหลากหลายกว่าเพราะว่าเกาหลีแบบถ้าอย่างเมียงดงก็คือมันจะจับจุดได้เลยว่ามันมีไม่กี่อย่างเสื้อผ้าเครื่องสำอางแบบอะไรอย่างเงี้ยมันจะอยู่แถวๆเนี้ยแต่แบบญี่ปุ่นมันจะมีเกม
แบรนด์เยอะ
มีกระเป๋าแบบมีแบรนด์มีเนี่ยมีของแบบแบรนด์เซลล์
มือสอง
อะไรอย่างเงี้ยเยอะแล้วก็มันเหมือนมันหลากหลายแบบมีความแบบหลากหลายกว่า
มีห้างด้วย
แล้วห้างเยอะมาก อันนี้คือทางแบบห้าง ซึ่งแบบเราเดินเรื่อยเปื่อยมากจนแบบเราไม่รู้ว่า
มันคืออะไร
มันคืออะไรบ้าง
อ่านก็ไม่ออกด้วย
คือเราไม่ได้มีเป้าหมายชัดเจนว่าเราจะมาซื้ออะไร
เพราะเราไม่มีเงินแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลืมทุกคนลืมซักแต่ว่าเราอยากมาซึมซับบรรยากาศเราต้องพูดอย่างนี้คือเราว่าไม่
ประหยัด เดี๋ยวไม่มีเงินกินข้าว
อะไรอย่างนั้นคือเราเน้นการกินไงแล้วเราก็รู้สึกว่าร้านอาหารมันก็เยอะพอสมควร
เราดูถนนนะคะกี่แยกก็ไม่รู้1
ห้อง
2 3 4 5 5แยก
อันนี้ก็แบบว่าบรรยากาศ
เราน่าจะไปยุโรป
โดยรวม
พี่เมย์ไปลาวแล้วแบบบอกว่าหลวงพระบางไปยากมาก นั่งรถแบบหลายชั่วโมงมากแล้วทางอ่ะ ทางเป็นทางดินแดงเลยแล้วแบบปวดตูดมาก แล้วสุดท้ายมันไปไม่ถึงเลย
เมื่อกี้เล่าเรื่องราวเป็นเรื่องของลาวว่าเราจะไปลาวกันหรือเปล่า
เฮ้ย
พูดอีกครั้งนึงค่ะ ไม่ได้แล้ว
เรากำลังเล่าเรื่องราว
เฮ้ยคือมันเป็นคาราโอเกะเพลงไทยเว้ย
รักเธอแท้ค่ะสุดท้ายเธอไปจากฉันไม่มีอะไร
มีคาราโอเกะเพลงไทยอยู่ที่นี่ด้วย
แต่จริงๆแล้วเราดูอันนี้เว้ย
ข้างๆร้านที่เป็นแบบว่าร้านเสื้อ
น้องเมย์สักชุดไหมลูก บีบมะนาวด้วย
ตอนนี้นะเรามาที่วัดอาซากุสะนะคะแล้วก็ถึงแล้วคนเยอะมากแล้วมันเป็นเหมือนแบบ
คนไทยเยอะมาก
มันเป็นเหมือนแบบถนนที่แบบมีร้านเยอะๆแล้วก็ น่าจะมีวัดนี่มีวัดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเรายังเดินไม่ถึงวัดเลย เฮ้ยมันของกินเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนถืออะไรกินไม่รู้อ่ะรู้สึกอยากกินด้วย รู้สึกหิว หิว เขาบอกว่าแถวเนี้ยเทมปุระแบบดังมากอร่อยมากจริงๆ อุ้ยน่ากินจังอ่ะ
鳥ってダメだ。
มันเป็นขนมทอด เรามา วัดไหว้ <laughs> มาทำอะไร เรามาไหว้นะคะแล้วก็อากาศดีมากนักท่องเที่ยวเยอะมากคนไทยเยอะมาก ก็ <laughs> เขามองอ่ะเขาคิดว่าเราอะไรหรือเปล่า
ありがとうございます。
อุ้ยคือน้ำเย็นมาก
เย็นอ่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่ที่แบบให้กวางควันเข้าหาตัวคือเราก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากหรอกเราก็ทำตามเขานั่นแหละ <laughs> ไม่ทำอะไรก็ทำตาม
ระวังแสบตานะจ๊ะ
ปรากฏว่าออกมากลิ่นควันเต็มตัวเลยค่ะถือว่าเป็นเรื่องดีๆใช่ไหม อันนี้เป็นเหมือนแบบแป้งย่างเหรอกรอบสักอย่างเซมเบ้หรือ something น้องเมย์ก็ไม่แน่ใจ ฮัลโหล แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tokyo ทาวเวอร์แล้วนะคะ หลังจากที่เดินมาจาก สถานีรปปงงิเดินมาไกลมาก
น้องเมย์บ่นมากๆเลยบอกว่าพี่เจนทรมานน้องเมย์แล้วเป็นไงสวยไหม
ไกลมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าเนี่ยไม่รู้ว่าใช่ Tokyo ทาวเวอร์จริงหรือเปล่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ โคเอนจิปะนี่เราเจอร้านน่าจะเป็นร้านของมือสองหรือลดราคาอะไรสักอย่าง นี่ใช่แน่เลยอ่ะ500 บาท น้องเมย์จะมาเปิดถุงกันนะคะว่าไปญี่ปุ่นเนี่ยไปซื้ออะไรมาบ้างคือจริงๆเมย์เน้นไปเที่ยวดูบ้านเมืองมากกว่าเมย์อยากไปดูว่าที่นั่นเขาแบบอยู่กินกันยังไงนะคะเมย์ไม่ค่อยไปเน้นช้อปปิ้ง นี่ไม่เน้นช้อปปิ้งนะคะจะบอกไว้เลยก็มีไปแวะบ้างตามย่านหรือตามจุดที่เขาแบบว่าควรไปแวะนะคะอย่างเครื่องสำอางเมย์ไปซื้อที่ร้านเดียวนะคะแถวชิบูย่านะคะใช่ปะร้านมัตสึโมโตะนะคะใช่มัตสึโมโตะไหมอ่ะลืมละร้านเครื่องสำอางคือเขามีร้านเครื่องสำอางเยอะมากช่างมันเถอะเมย์ไปซื้อมาที่ร้านเดียวแล้วก็ไม่ได้เข้าร้านเครื่องสำอางอะไรอีกเลยนะคะที่เมย์ซื้อมาเยอะมากเนี่ยจะเป็นพวกเกี่ยวกับคิ้วเพราะว่าที่บ้านแล้วก็ทั้งตัวเมย์เองเนี่ยจะแบบเขียนคิ้วกันบ่อยแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นพวกทาตาพวกอะไรมีกันเยอะแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อมาเลยแหละนะคะก็จะมีของ Can Make Cezanne อันนี้เป็นของ Heavy Rotation นะคะก็คือจริงๆทั้งหมดเนี้ยก็มีขายที่บ้านเราแหละแต่ว่าราคาที่ญี่ปุ่นประมาณ100กว่าบาทเรานะปลาอย่างเงี้ยอยู่ที่ประมาณ100กว่าบาทป่ะถึง100ป่ะไม่แน่ใจอันนี้ก็หยิบมานิดหน่อยจริงๆหยิบมาเยอะมากแต่หยิบมาโชว์นิดหน่อยนะคะเป็นของชิเซโดนะคะเป็นที่เขียนคิ้วเป็นทั้งแบบ auto แบบหมุนน่าจะดีแล้วก็ราคาไม่แพงน่าจะประมาณ60 บาทมั้งไม่แน่ใจถูกมากอะเฮ้ยแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากแนะนำถ้าสำหรับใครที่ตาหมวยๆเหมือนเมย์แบบว่าตาไม่ได้เบ้าลึกมากก็คือจะแนะนำที่ดัดขนตาของชิเซโดนะคะกับของมากิยาและนี่ของมากิยามีแกะออกมาแล้วเฮ้ยคือที่ดัดขนตาดีมากเมื่อกี้ของลองของมากิยาไปดีมากชิเซโดก็ดีมากคือเมย์ซื้ออยู่ไทยอ่ะประมาณ700กว่าบาทเมย์ซื้อที่เคาน์เตอร์ในห้างซึ่งที่ญี่ปุ่นอันเนี้ย100กว่าบาท150 บาทไม่เกินเนี่ยแบบถูกมากเมย์ก็เลยหอบมาเยอะมากนะคะเข้าสู่ลิปมันการเมย์ใช้แล้วชอบก็จะเป็นของเอตูเซ่นะคะอยู่ที่นู่นก็ดังอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอง 200-300 มั้งเฮ้ยคือเมย์ขอโทษเมย์จำราคาไม่ได้เพราะว่าเมย์หยิบเยอะมากนะคะลิปมันของ DHC นะคะเคยได้ยินว่ามันดีก็หอบมาพวกพัฟของชิเซโดคาเนโบอะไรเงี้ยแป้งอะไรเงี้ยที่แบบเขาฮิตๆกันก็เดี๋ยวเอามาลองดูนะคะแล้วก็จะมีพวกกระดาษซับหน้ามันเนี่ยถูกๆของชิเซโดเหมือนกันของโคเซ่ของอะไรเงี้ยกาวที่เขาบอกว่าติดหนึบติดนานมากของ DUP นะคะจะเป็นรุ่นนี้กับรุ่นคิตตี้ที่เขาบอกดีๆกันแดดอเนซ่าก็ซื้อมาจริงๆซื้อมาเยอะหยิบมาเท่านี้ก็จะมีรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกแล้วก็มีอันนี้ที่เป็นขวดน้ำนมนะคะของอเนซ่าเมย์จำไม่ได้ราคาน่าจะประมาณ 500-600 บาทพี่เจนที่ไปด้วยบอกว่าที่ไหนสักที่ฮิตมากที่เกาหลีบ้างฮิตมากเป็นสบู่ AHA แบบว่าทาไว้บริเวณที่หน้ามันอะไรเงี้ยตรงที่มันตรงจมูกแบบน่าจะไม่มันคืออันนี้เป็นของกินที่แบบ ตั้งใจเอากลับมาให้ที่บ้านมากแล้วก็ตั้งใจกลับมาซื้อให้ตัวเองมากนั่นก็คือ ตรึงเป็นกระเทียมเจียวนะคะซึ่งเมย์ไปกินอยู่ที่ฮาราจูกุหรือชินจูกุสักที่อ่ะเมย์ไปกินราเมงใช่ไหมแล้วตรงโต๊ะเขามีกระเทียมเจียวนี้ให้ใส่เองแล้วเมย์ใส่ไปนิดนึงอ่ะแล้วแบบเฮ้ยมันหอมมากหอมแบบเฮ้ยมันใส่กลิ่นกระเทียมเจียวปลอมหรือเปล่าคือมันหอมมากอ่ะแต่มันหอมจริงๆนะ เนี่ยหอมมากหอมมากน้องเมย์อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าถ้าใครชอบกระเทียมเจียวหรือว่าแบบข้างใครได้กลิ่นกระเทียมเจียวอยากให้ดมมากคือแบบ มันหอมมากเลยนะแล้วเมย์ใส่เยอะมากให้ตายเหอะจนในถ้วยราเมงมีแต่กลิ่นกระเทียมเจียวคิดดูอร่อยมากแล้วพอไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมเห็นวางขายอยู่หยิบเลยค่ะเท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ300 บาทปะไม่รู้อ่ะซื้อเลยแล้วก็หิ้วขึ้นเครื่องใช่ไหมเพราะแบบเป๋าน้ำหนักเกินก็หอบขึ้นเครื่องไปแล้วแบบโดนตรวจจ้าเขาเข้าใจว่าเป็นพริกไทย
ไม่คือเฮ้ยไม่ใช่ค่ะกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวขอร้องอย่ายึดของหนูไปเลยหนูตั้งใจมากชิ้นนี้ตั้งใจเอาไปฝากคุณแม่มากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พวกขนมอ่ะแบบมันก็ไม่มีอะไรอ่ะเมย์ก็ซื้อขนมทั่วไปก็พวกแบบที่เคยเห็นกันพวกคิทแคท Tokyo บานาน่าพวกเซสอะไรนะสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต เค้กอะไรของเขาอ่ะก่อนหน้านี้ก็คือเคยกินขนมญี่ปุ่นมาบ้างแล้วแล้วก็เอาจริงๆนะเมย์รู้สึกว่าบางอันก็รสชาติแบบ เขาก็จะเน้นไปเป็นแป้งๆหวานๆอะไรเงี้ยไม่แป้งจืดๆก็จะเป็นแป้งหวานๆขนมปังหวานๆไปก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าเน้นซื้อเป็นของฝากก็โอเคเพราะว่าแพ็กเกจเขาแบบห่อมาน่ารักเหมาะกับเอาไปฝากแวะมาเปิดถุงให้ดูนะคะแล้วก็จบไปแล้วสำหรับ trip ไปญี่ปุ่นนะคะรอบนี้เป็นการไปครั้งแรกแล้วก็เป็นการไปแบบ backpack เองนะอาจจะมีแบบว่าข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะเพราะว่าไม่ได้ศึกษาข้อมูลมานานเมย์เตรียมตัวไปแค่อาทิตย์เดียวอะเพราะว่าแบบมันทุกอย่างมันฉุกเฉินมากคิดว่าจะไปก็คือไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าก็ยังไงก็หวังว่าคงจะสนุกกับ trip ญี่ปุ่น trip แรกนะคะเอาไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ไว้เราไปเที่ยวกันใหม่นะคะวันนี้เมย์ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ
เขาไม่มากันยังไงลืมอีกแล้วอาริงาโตะปะอานิโยโมโตะสุกิชิสุกิ
ให้
ชาสกามาเซมาแล้ว
เฮ้ยพอเหอะไม่รู้เรื่อง